สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก วันนี้ <laughs> มาดูน้องๆกันนะคะ ช่างสบายกันเหลือเกิน คู่รักฟันเหล็กนะคะวันนี้ อุ้ย จะอุ้ยทำไมสิริมาศ <laughs> จุ๋มเหม่งไม่รู้เขานึกอะไรของเขาอยู่นะคะ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ แทะใหญ่เลยค่ะ แทะเหล็กกันชนค่ะ เสือน้อยก็ลุ้นอยู่ข้างๆ <laughs> ด้วยความสงสัยนะคะ เสือน้อยคงอยากจะถามว่า จุ้มเหม่ง เธอแทะทำไมอ่ะ จุ้มเหม่ง <laughs> จุ้มเหม่งก็ไม่สนใจอะไรละค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาแทะอย่างเดียวค่ะ แทะ แทะ แทะแล้วก็แทะ ตรงนั้นเป็นเหล็กนะคะ เคยห้ามแล้วว่าไม่ให้แทะนะคะ แต่เขาก็หยุดได้พักเดียว แล้วก็กลับมาแทะอีกค่ะคุณผู้ชม
มีคนถามว่าเหม่งทำอะไรนะ
เหล็ก
หยุดได้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาแทะอีก วนไปวนมาแล้วก็กลับมาแทะอีก แปลกมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าเหม่งแทะทำไม เราเป็นห่วงสุขภาพฟันของเหม่งมากเลยตอนนี้ค่ะ กลัวว่าฟันของจุ้มเหม่งจะหัก
เป็นเหล็กนะน่ะเหม่ง
ห้ามแล้วก็ไล่ไปจากตรงนี้ แต่ก็ไม่ยอมนะคะ ไปได้แป๊บเดียวก็กลับมาแทะอีกค่ะ แปลกมากเลยค่ะ ดูสิว่าเขาจะแทะไปถึงไหน ใครมีความรู้เรื่องนี้ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ช่วยบอกด้วยว่าเขาแทะทำไมนะคะ มันสงสัยมากค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ฟันของน้องจุ้มเหม่งอ่ะคมมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลาเล่นกับเรานะคะ บางทีก็เผลอมาขูดนะคะ โดยที่น้องไม่ได้กัดนะคะ แทะเสร็จแล้วก็พากันมานอนสบายใจเฉิบเลยล่ะค่ะ เสือน้อยก็นอนบนเก้าอี้ ส่วนเมฆนะก็นอนที่พื้นเย็นๆข้างล่างแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่างเป็นความสุขสบายอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แต่เพื่อนๆค่ะ พี่มาศ เพื่อนๆคะ พี่มาศมีความลับจะบอกค่ะ <laughs> ตอนแรกก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะทำยังไงนะคะ ต้องขอขอบคุณ แอป KineMaster นะคะ ที่ทำให้ทุกคลิปของพี่มาศ ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ จริงๆแล้วพี่มาศเผลอถ่ายภาพพวกนี้เป็นแนวตั้งทั้งหมดนะคะ พอเข้ามาในแอปนะคะ ก็มาที่แพนและซูมนะคะ ขยายให้เต็มจอนะคะ ทำให้ภาพออกมาสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ขอบคุณแอปดีๆนะคะ เรามาดูน้องๆต่อค่ะ พอแทะกันเหนื่อยแล้วนะคะ ก็พากันมานอนหน้าออฟฟิศสบายใจเฉิบเลยล่ะค่ะ พวกเขาช่างมีชีวิตที่เป็นสุขสบายจริงๆนะคะ น้องหมาน้องแมวพวกนี้นะคะนะ ไม่ต้องทำงานอะไรเลยค่ะ มีหน้าที่ทำตัวให้น่ารักน่ารักก็พอนะคะ <laughs> นอนเบื่อแล้ว เล่นเบื่อแล้วก็มาเดินสำรวจหน้าบ้านนะคะ จุ้มเหม่งนะคะเนาะ ไปที่ต้นส้มนะคะ ทำท่าเหมือนจะเก็บลูกส้มนะคะ พี่มาศไม่ให้เก็บค่ะ เรียกมาค่ะ จุ้มเหม่งเป็นนักสำรวจตัวยงเลยล่ะค่ะ มาชม ความพยายามของเขาอีกทีนะคะ พี่มาศคิดว่า เขาคงจะพยายามเอาเหล็กออกจากตรงนั้นนะคะ ใช้ความพยายามงัดแงะอยู่นานเลยล่ะค่ะ แคะแคะแคะกัดกัดกัดนะคะ เสือน้อยก็จ้องมองอยู่นะคะ เมงแท้ทำไมนะเมงแท้ทำไม เมงแท้ทำไมเหรอ <laughs> คนที่เดินผ่านมาก็ถามว่า
มันแทะเหล็ก
เหม่งทำอะไรนะ พี่มาศก็ตอบว่า เขาแทะเหล็กค่ะ <laughs> ห้ามไม่ให้แทะก็หยุดได้แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ต้อง เอาภาพซ้ำๆลงค่ะ เพราะว่า พยายามจะต่อคลิป ให้ได้ครบแปดนาที <laughs> ดูจุ๊มเหม่งพักผ่อน แล้วก็หันมาดูความพยายามของจุ๊มเหม่งอีกทีนะคะ ดูสิว่าเขาจะเอาออกได้ไหม แต่คง ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกค่ะ เหล็กตรงนี้ ถูกขันน็อตเอาไว้อย่างแน่นหนานะคะ เพื่อกันกระแทกค่ะ ห้ามแล้วก็กลับมาแทะใหม่นะคะ หยุดได้แป๊บเดียวค่ะ ถ้าไม่ให้เขาแทะตรงนี้นะคะ เขาก็จะไปแทะที่อื่นต่อค่ะ เสือน้อยไปแล้วเขาก็ยังกัดอยู่นะคะ แปลกมากๆเลยค่ะ เบื่อแทะ ก็หันมาสำรวจแถวหน้าบ้านค่ะ เดินสำรวจตรวจตราไปเรื่อยละค่ะจุ้มเหม่ง พอเราเรียกก็เข้ามานั่งเบียดน่ารักมากค่ะ เสร็จแล้วก็ออกไปสำรวจตรวจตราหน้าบ้าน ทำท่าเหมือนจะไปเก็บลูกส้ม แม่ก็เรียกให้กลับมา จุ๋มเหม่ง อย่าเก็บส้มนะลูก กลับมาเร็ว เรียกก็กลับมาอย่างง่ายดายค่ะ วันนี้ไม่ค่อยดื้อนะคะ ยกเว้นการห้ามไม่ให้แทะเหล็กค่ะ ไม่ฟังค่ะ ตอนนี้พักจากการแทะเหล็กนะคะ มาพักผ่อนกันค่ะ จุ๋มเหม่งก็จับตาอยู่ที่เสือน้อยตลอดเวลานะคะ แต่ตอนนี้คงไม่มีอารมณ์หยอกค่ะ น่าจะง่วงนอนมากกว่านะคะ เพราะว่า ไปแทะเหล็กจนเมื่อยค่ะ ขอพักก่อนนะคะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ที่ดูจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ